อันนี้ก็จะเป็นร้านค่าพี่น้อง้านค้าแบบว่าก็จะมีอยู่ร้านเดียวเนาะในหมู่บ้านยังก็ได้ในหมู่บ้านพี่น้องตอนนี้เขาก็ให้น้องชายไปซื้อนายกินเนาะเพราะมันค็หน่ขาที่จะหอนแห้งพี่น้องไปเป็นยังไรไปไทยนี่มันไปย่างเยู่บ้านุกเจ้ามันมีรถใช้ทางเขามาบ้ในหมู่บ้านม่มีไหมอ๋อมีแต่วันรถจักไปส่งโดยอ๋อไปส่งยูพุ่นแล้วก็คือรถยูพุ่นเนาะมันบริมีรถแบบเขามาในหมู่บ้านเนาะ นีรแบบว่าเวลาแบบว่าเจบเป็นอุ่นมานน่ไปหาแผนหามอไปทางไหนเกียงเกาบอกอ๋อไกลเติบเนาะมันซึงว่าการเดินทางกับจะไกลเติบรถญ่ในหมู่บ้านมีรถญ่อยู่บ่มีมีแต่รถไทยกับรถจักรไหมสบายดีพ่อพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางผังไทยน้ำครับผมพอกันยังไงวันนี้เฮาซึ้อว่าเขากบไปมั่วตัวพี่น้องวันนี้เขาอยู่ที่บ้านยังก็ บ้านนนคายพี่น้องมากกับไอ้ทีมงานเฮาพี่น้องนะทีมงานเฮากับไอ้รแถบบคัมเวาีาววันนี้เฮาก็สีมาเลาะเบิ่งวิธีชีวิตของไอ้ชนบทอยู่บ้านไอ้นนคายพี่น้องเนาะมาเบิ่งเนาะว่าขาเจ้าแบบ,แบ,บแกรนทานบ้านสองขาเจ้าหรือวนะ่าเป็นยังไงเดี๋ยวเฮาสิพาหลาอเบิงนะบ้งเนาะบรรยากาศในในหมูบ <S <S บ่บ้านขาเจ้าพี่น้องบ่อยบ้านบ้านชุมชานข้าเจ้าก็ไปไทยอยู่ว่าไปประเทศไทยอยู่วะไป,ลา,ไปลายอยู่วา ไปลายคนไหมอ,อยู่อยู่ล่าเฮานน่ตามหมู่บ้านตามไปบ้านนอกลัวซนบบนบี่คนสิไปลายเนาะบ้านชุมไข่ก็ไปลายรลายี้่วตาูช้างเาไม่ไดุ้มเทยุ่เทเบิ้ลไหมมีก็ส่วนหน่อยเนาะอยู่บ้านเฮาเนาะตอนลายเขาจะว่าสีไปหาเงินอยู่ที่ประเทศไทยอนรคสาวไทาังเป็นได้ะน้นนะอยู่อย,อยู่แถวในบ้านชุ่มเจ้านี่อาชีพหลักๆชุมเจ้านี่เ,นเห็นยังเห็นหน้าไหมเห็นหน้ามัน มันแบบบ้านเฮามันมีบนหาเงินเนาะนอกจากเห็นให้เห็นหน้าแล้วกับมีบนหาเงินเลยแม่นไปหาในเมืองไปประเทศไทยไปเป็นยังไรไปไทยนี่มันไปยานอยู่ว่าบัตรุกเจ้ามันมีรถใช้ทางเขามาบนในหมู่บ้านมามีไหมอ๋อมีแต่วันรถจักไปส่งโดยอ๋อไปส่งยูพุ่นแล้ะก็คือรถยูพุ่นเนาะมันบริมีรถแบบเขามาในหมู่บ้านเนาะอือ เร้แบบว่าเวลาแบบว่าจะเป็นอุ่นมานี่ไปหาแผานทาหมองไปทางไห<ป>นเกียงเกาะเกเกาบอซึ่งว่าการเดินทางก็จะใกล้เติบรถใหญ่ในหมู่บ้านมีรถใหญ่อยู่<ม>บ่บ่มีมีแต่รถไทยกับรถจักรไหมไม่กันเลยเนื้นอสีเลาะทายบึงบรรยากาศในหมู่บ้านเขาจะเอาพี่น้องโอ้มันนี่ก็หู้ซึกว่าแดดเนาะละมดน้ำพามาผิดมือนี่ แล้พี่น้องเอาสีผ้าพี่น้องรอเบ่งเนาะบรรยากาศในในหมู่บ้านก็จะผู้เสดผู้สาวผู้เสดผู้สาวมันหายเว้ยผู้สาวค่ะแบบโอ๊ยมันเกิดมันก็สีแบบว่าผ้ามันจะ่โบยากชัดเจนบันได้แล้วพี่น้องตะขอไปน้ำพี่น้องเนาะแบบว่ามันก็สีแดดนะแบบกล้องโทรศัพท์ราคาถือพี่น้องมันก็คือแบบในแบบว่าราคาแพงเนาะเอาสี้ผ้าพี่น้องมาเบ่งหน่งปั่นนุ่นคา แม่ละวานุ่นคายเออแบบว่าเข้าบบเคยมาพี่น้องแบบว่าเขาก็จําชื่อบ้านหมู่บ้านขาเจ้าบ่ได้เนาะอันนี้คือบรรยากาศวิธีชีวิตของคนในชนบทเนาะพี่น้องเนาะเขาก็สิเลาะหาผู้สาวพี่น้องกับโบมีจักคนเลยเขาเจ้าไปประเทศไทยเวิร์ดพี่น้องไปหาเงินนาทองอยู่ที่ประเทศไทยลายเนาะบ้านตามหมู่บ้านชนบทนี่ข้าเจ้าบ่คอยสิอยู่ในบ้านพี่น้องขาเจ้าสิไปหาเงินนาทองเนาะเพราะว่า นึ่งมากกัแบบความยากจนเนะหมื่บ้านเฮามันก็บ่มีบ่อนหาดิก็ต้องแบบว่าดินลนกันพี่น้องสู้เนาะบ่ว่าไผว่าเจ้าว่าข่อยเนาะเฮาก็ต้องแบบสู้กันไปเนาะเพื่อความอยู่รอดพี่น้องมีความเรียบง่ายของคนสนพี่น้องโอ้หมูตัวใหญ่เนาะเออเลี้ยงตะเหิงแล้วบ่เอ้ยเลี้ยงตะเหิงแล้วบ่เลี้ยงตดนแล้วบ่เออเ้ด้เย บ่เก <chat> ี่ยวข้าวแล้วบ่ยังบ่อืมโอ้บักหุ่งดกอันนี้เด้ปลูกจังได๋บักหุ่งขึ้นดกแท้นี่โอ้ดกคักเลยพี่น้องโอ้อแนววพี่น้องบรรยากาศในบ้านเขาเจ้าเนาะเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าหมู่บ้านๆพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิพาพาพี่น้อง ออกแล้วนี่เนาะหลอกไปนี่ก็สิออกไปหาร้านค้ากันนวลหาซื้อขนมกันแสดงเงินไายเมื่อกี้ฮ่ะหายวาะใชเดอร้านค้าก็บชิมีอยู่ร้านเดียวพี่น้องเลยเดี๋ยวไปเบิ่งกันเดี๋ยวชิพาพี่น้องไปเบิ่งในร้านค้าเนาะในหมู่บ้านเป็นหมนนู่บ้านน้อยพี่น้องว่าชิมียังเน่ขายเนาะ ซึ่งร้านค้าก็มีอยู่ร้านเดียวพี่นอ้องสําหรับเด็กน้อยเนาะร้านเด็กน้อยชื่อขนมขนมกันชีมีแค่แบบร้านเดียวพี่นอ้องเดี๋ยวพาไปเบื่องเนาะว่ามียังไงขายไังไหพี่นอ้องคนแบบทีห่างไกลแบบคมจะเริญเนี่ยมันก็สีเป็นสภาพแบบว่ากษีหวานนะเนาะกษคือย่ยางเทีนน็นมีทานุวัฒนมีน้ำเย็นบ่มนีพี่นอ้องมีมีน้ำพระเอกเนาะ ของแบบคนลาามามากินได้พี่น้องนี่ไปเอกได้ในแปลงนัวหรือว่าสลดเนะาะไอ้ลังขาในหมู่บ้านอ่อาอาันนั้ก็ได้หมดเอาคบกก็ได้หมดแป,ป๊บซี่ก็ได้อะไรห <c oughs> ลักล <c oughs> <c oughs> ได้เด่นี้ บรรยากาศน่ะโอ้ยแดดลีมื้อนี้แดดลีพี่น้องเอยมื้อนี้แบบไปฟพี่น้องบ่บรรยากาศค่อนข้างทีจะแบบว่าแดดแหงมื้อนี้มื้อเช้านี้คือแบบว่าคุ้มๆเนาะแต่ว่าพอมาเฮามาตอดทยคลิปแมแดดอันนี้ก็สิเป็นร้านค้าพี่น้องร้านค้าแบบว่าก็สิมีอยู่ร้านเดียวเนาะในหมู่บ้านอีหยังก็ได้ในหมู่บ้านพี่น้องตอนนี้เฮาก็ให้น้องชายไปซื้อน้ํากินเนาะพมันค่อนข้างที่จะ อบอกเ้ยหมู่บ้านชุมเจ้านี้จากหลังคาเลยประมาณประมาณหอดบ่าสี่สิบก็มีนอีแล้วหม่หอดั้มสิบปลายหลัง,ปลงเป็นหมู่บ้านที่หน่อยหน่อยเฮงเนาะหน่อยที่สุดพี่น้องเป็นหมู่บ้านที่แบบนั้นน่อยเนาะสิบปลายลังคาเฮือนสิบปลายขอบโพเฮือนเนาะ เห็นแล้วพี่น้องบรรยากาศเนาะ,อะตอนนี้เรากระซิได้ออกจากหมู่บ้านข้าเจ้าเลยพี่น้องจังไดก็ขอบคุณพี่น้องละลายเนะาะบวชชีเป็นเอซีทางฝั่งไทยและฝั่งลาวที่เสียสละเวลาเขามาเบิงมะสมเอาไว้พอกันคลิปหนาพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้น้ำเนาะเอาไว้พอกันคลิปหนาพี่น้องสบายดีสวัสดีครับผม